สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้มีหนังสือดีๆมาพูดคุยกันค่ะ หนังสือที่ Admin Ploy เลือกมารีวิวให้ทุกคนฟังก็คือ สร้างทีมให้ชนะ Team Code of Honor เขียนโดยคุณแบน ซิงเกอร์ ซึ่งเป็นหนังสือแนวพัฒนาตนเองและสร้างทีมภายใต้หลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ประเด็นหลักของหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงการสร้างกฎแห่งเกียรติยศสำหรับบุคคลหรือทีมงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพและประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ เพื่อให้ทุกคนสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นในธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัวค่ะ Admin Ploy ชอบหนังสือเล่มนี้มาก เพราะมักเห็นคนทำงานเป็นทีมแล้วมีความขัดแย้งกันบ่อยๆ และอยากหาวิธีที่จะทำให้ทีมมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ลองมาดูสถานการณ์สมมุติกันค่ะ Admin Ploy จะเป็นผู้จัดการทีมงานที่กำลังพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกันค่ะ ทีมของ Admin Ploy ก็มีสมาชิกหลากหลายคน มีทั้งคนที่ทำงานได้ดี แต่ว่ามีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป จึงเกิดความขัดแย้งบ่อยครั้ง Admin Ploy จึงตัดสินใจที่จะจัดประชุมทีมเพื่อพูดคุยกันเกี่ยวกับการสร้างกฎแห่งเกียรติยศ เป็นแนวทางในการทำงานต่อไปค่ะ Admin Ploy จึงกล่าวว่าทุกคนในทีมมีความสำคัญเท่ากัน เราต้องสร้างกฎที่ทุกคนสามารถเคารพและปฏิบัติตามได้ เพื่อสร้างความไว้วางใจและความร่วมมือระหว่างกัน จากนั้นเราก็ได้พูดคุยกันไปตามหลักการที่หนังสือสอน และได้เขียนกฎที่ตกลงร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าความรับผิดชอบและความเชื่อถือซึ่งกันและกันนั้นสำคัญแค่ไหนค่ะ เมื่อสิ้นสุดประชุม ทุกคนรู้สึกดีขึ้นและมีพลังในการทำงานร่วมกันค่ะ ทุกคนเริ่มเห็นค่าของการมีกฎแห่งเกียรติยศและเริ่มใช้มันในการทำงาน Admin Ploy รู้สึกภูมิใจมากที่สามารถช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ที่จริงหนังสือเล่มนี้มีข้อมูลดีๆมากมาย เช่น การนำกฎไปใช้จริง การดูแลทีมให้แข็งแกร่ง รวมถึงหลายๆ กรณีศึกษาที่ช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น ถ้าหากคุณสนใจต้องลองหาอ่านนะคะ เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและกระบวนการทำงานของเราได้จริงๆ ค่ะ และสุดท้าย Admin Ploy ขอแนะนำทุกคนให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้กันนะคะ หากใครที่กำลังมองหาวิธีในการพัฒนาทีมและตัวเองให้ดียิ่งขึ้น แนะนำให้สั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์และคอมเมนต์บอก Admin Ploy ด้วยนะคะ ว่าคุณคิดอย่างไรกับหนังสือเล่มนี้ หรือมีหนังสือเล่มไหนที่คุณอยากแนะนำให้พวกเราอ่านไหมคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจาก Admin Ploy ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ รักทุกคนค่ะ